เปิด ห้า คู่คนดังที่แฟนคลับเชียร์ให้คบกันจริงๆ เรียกได้ว่าฮอตประหลอดแตกออร่าจับสุดๆครับ แถมงานนี้ยังเป็นที่จับตามองอย่างมากมายของเหล่าแฟนคลับสำหรับเหล่าคนดังที่เพิ่งจะประกาศโสดไปหมาดๆรวมถึงคู่จิ้นดาราที่แฟนๆต่างก็เชียร์ให้คบกัน แต่งานนี้จะมีลุ้นเลื่อนสถานะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป และแน่นอนวันนี้ทางเราเว็บไซต์ จาม ดอท คอม ได้เก็บรวบรวม ห้า คู่คนดังแฟนคลับเชียร์ให้คบกันจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับลำดับที่ หนึ่ง ปั้นจั่นปราง เรียกได้ว่าแฟนๆหวีดกันหนักมาก เมื่อคู่ซี้พี่น้องนักแสดงที่เพิ่งโสดหมาดๆอย่างปั้นจั่นปรมะ และปรางกานรัตน์ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่องสายลับลิปกอส จนได้เผยภาพน่ารักน่ารักรวมเฟรมกันออกมา แถมยังมีการหยอดบอกรักกันในคอมเมนต์ จนเหล่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแซว โสดกับโสดมาเจอกันแบบนี้จะมีลุ้นมากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันได้เลยครับ ลำดับต่อมาหน่องโฟทำเอาแฟนๆของนักร้องนักแสดงสาวโฟศุกลรัตน์และนักแสดงหนุ่มอย่างหน่องธนาแอบลุ้นว่าทั้งคู่กำลังเริ่มปลูกต้นรักครั้งใหม่หรือไม่ เพราะหลังๆมีภาพของทั้งคู่ลงในโซเชียลเรื่อยๆ และสาวโฟยังเชิญหนุ่มหน่องไปพูดคุยเรื่องความรักในช่องของตัวเองอีกด้วยเป็นเหตุให้หลายคนจับตามองอย่างมาก งานนี้จะมีลุ้นหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ลำดับต่อมาเกรทเก้าปล่อยให้สงสัยกันมานานมากสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเกรทวรินทร์กับนางเอกสาวสุดฮอตเก้าสุภัสรา จะใช่คนในข่าวเมาส์ว่าเป็นพระนางคู่จิ้นควงคู่กันเที่ยวอยุธยาหรือไม่ เพราะหลังจากฝ่ายหญิงโสดแล้ว หลายคนก็เชียร์ให้หนุ่มเกรทเดินหน้าจีบ แต่ว่าหนุ่มเกรทก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ว่ามีลุ้นยากมาก เพราะเธอมองสาวเก้าเป็นเพียงน้องที่สนิทเท่านั้นครับ ลำดับต่อมาไบรท์เบน แม้ละครจะจบลงไปแล้ว แต่กระแสความร้อนแรงของคู่จิ้นยังคงเป็นที่จับตามองของแฟนๆอย่างมากมาย ซึ่งล่าสุดทั้งไบรท์และเบนควงคู่เปิดใจผ่านรายการหนึ่งว่าทั้งคู่ต่างเป็นสเปคของกันและกัน แถมทั้งคู่ยังเผยอีกว่ารู้สึกขอบคุณที่แฟนๆชอบ แต่อนาคตจะเป็นอย่างไรยังตอบไม่ได้เช่นกัน ลำดับสุดท้ายนนกุลเก๋ไก๋ทำเอาแฟนคลับลุ้นจนตัวโก่งสำหรับนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตนนกุลและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์ ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ดูเหมือนสนิทสนมมากกว่าเพื่อน และยังได้เข้าไปคอมเมนต์กดไลค์ใน Instagram กันอยู่เป็นประจำ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานะว่าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกัน ส่วนอนาคตยังตอบไม่ได้ แต่ก็รู้สึกโอเคมากๆ หากคนจะจิ้นและเชียร์ให้ทั้งคู่ไปต่อด้วยกันนั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับห้าคู่คนดังที่แฟนคลับเชียร์ให้คบกัน มีคู่ไหนตรงใจใครบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ